สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับ channel ของปั๊บกันอีกแล้วนะคะ ถ้าใครนะที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างกันด้วยนะคะ วันนี้นะตามชื่อคลิปนะคะปั๊บได้หยิบเอา Estee Lauder Micro Essence ทั้ง สอง รุ่นนะคะ มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆฟังกันเนาะตัว Micro Essence Original เนี่ยปั๊บมีเป็นขวดเล็กนะคะ ตัวจริงเนี่ยใช้ไปหมดแล้ว แล้วตอนนี้ใช้เป็นสูตรซากุระอยู่นะคะก็เดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ดูกันแล้วกันว่า สอง ตัวนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงเหมือนกันยังไงใช้สูตรไหนดีอะไรอย่างเงี้ยมาเริ่มกันที่ texture ของทั้งสองตัวก่อนนะคะ ในส่วนของ Original นะคะเขาจะมีความเข้มข้นกว่า แล้วก็มีความหนืดกว่านะคะ ส่วนตัวซากุระเนี่ย texture เขาจะเป็นความบางเบาใสๆซึมง่าย ความชุ่มชื้นฝั่งของ Original นะคะ ก็ให้ความชุ่มชื้นมากกว่า ตัวซากุระนะคะ ให้ความชุ่มชื้นน้อยกว่า ในส่วนของกลิ่นนะ กลิ่นปั๊บรู้สึกว่าตัว Original เนี่ยเขาจะมีกลิ่นที่แรงกว่าตัวซากุระนะคะ Original เนี่ยเขาจะมีกลิ่นแบบหมักบ่มที่ชัดเจนมากๆนะคะ เป็นกลิ่นที่แบบหนากว่ามาก ส่วนเจ้าซากุระเนี่ยกลิ่นเขาจะเป็นบางๆนะ จะมีกลิ่นหมักอยู่แต่แบบกลิ่นมันบางลงมากแล้วนะคะ มาให้ดูสรรพคุณหลักของทั้งแต่ละตัวแล้วกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นแบบว่าอันนี้หลังความรู้สึกหลังการใช้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเน้นผิวนะคะ กระชับ ชุ่มชื้นแล้วก็ผิวฟู ส่วนตัวนี้นะคะจะเน้นในเรื่องแบบกระจ่างใสสบายซึมง่ายซึมไวนะคะ เนื้อบางเบา คือเน้นกระจ่างใสนะคะ ชุ่มชื้นจะน้อยกว่าตัวนี้นิดนึงอะคนที่มีผิวแห้งนะคะ ควรที่จะใช้สูตร original แล้วก็ผิวมันผิวผสมนะคะ สามารถใช้ซากุระได้นะคะ เพราะว่าถ้าคนผิวมันเนี่ยปั๊บรู้สึกว่าถ้าใช้ตัวนี้มันค่อนข้างจะหนักไปหน่อย ในตอนกลางวันนะกลางคืนยังได้อยู่แต่แบบกลางวันอะใช้ตัวนี้มันจะสบายผิวกว่ามากๆเลยนะคะนะคะจะมาพูดส่วนผสมหลักๆของเจ้าตัว Micro Essence นะคะ ที่ Estee Lauder นะคะใส่ลงไปให้เรามาใช้กันเนี่ยมีอะไรบ้างหลักๆเลยนะคะ เป็นจุดเด่นของแบรนด์ Estee Lauder เลยคือ Bifida Ferment ตัว Bifida Ferment Lysate ตัวนี้เนี่ยคือกลิ่นหมักบ่มเนี่ยมันมาจากตัวนี้นะคะ เป็นสารแบคทีเรียหมักบ่มนะ ซึ่งสรรพคุณของไอ้ Bifida Ferment Lysate ตัวนี้นะคะ ก็คือลดเลือนริ้วรอยนะเป็น Active Ingredient หลักของแบบพวก Anti Aging ต่างๆ ซึ่ง Estee Lauder เนี่ยเขาใส่ลงมาในสูตรของทั้งตัว เอ เอ็น อาร์ ที่เป็นเซรั่มของเขานะคะ แล้วก็ตัวน้ำตบที่ให้ใช้คู่กันเนี่ยเขาใส่ลงมาทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าไอตัว Bifida เนี่ยนะคะ มันสามารถซ่อมแซมผิวของเราเนี่ยเข้าไปลึกในระดับ ดี เอ็น เอ กันเลยทีเดียว อันนี้คือคำเคลมนะอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งที่ทาง Estee Lauder นะคะ ใส่ลงมาในตัว Micro Essence นะคะ ก็คือ ตัวแลคโตบาซิลัสชื่อคุ้นๆก็คือเป็นแบคทีเรียอีกเช่นเดียวกันนะคะอยู่ในโยเกิร์ตนมเปรี้ยวอะไรพวกนั้นอะทางแบรนด์เนี่ยเขาก็เคลมว่าตัวแลคโตบาซิลัสเนี่ยก็ช่วยฟื้นฟูผิวเช่นเดียวกันนะคะ สามารถฟื้นฟูในระดับ ดี เอ็น เอ ได้เหมือนกันนะ สังเกตได้ว่า สอง ตัวแล้วนะคะที่เป็น ingredient ในการฟื้นฟูผิวซ่อมแซมผิวนะ ตามชื่อนะคะก็คือเป็นในไลน์ของ Advanced Night Repair เนาะก็คือ Repair ผิวนะคะ แล้วก็เขาก็ผสมออกมาในน้ำตบด้วยใช้ใช้ด้วยกันก็เลยยิ่งดีเข้าไปกันใหญ่ ส่วนผสมที่ใส่เข้ามาเป็นส่วนผสมหลักอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ บีเทนนะสารตัวนี้เนี่ยเป็นสารที่ช่วยปกป้องมลภาวะจากผิวนะคะ มีส่วนในการยับยั้งการแพ้ต่างๆได้ด้วยนะคะ ส่วนผสมหลักทั้ง สาม ตัวนี้นะคะ มีอยู่ใน Estee Lauder เอ เอ็น อาร์ นะคะ เหมือนกันแล้วเขาก็ใส่ลงมาในน้ำตบให้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นน้ำตบที่ต้องใช้คู่กันใช้คู่กันแล้วก็จะดีขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้สามตัวหลักนี้ใช่ไหมคะ มีอยู่ในทั้งสองรุ่นนะคะ มีเหมือนกันเลย แต่ว่ารุ่นซากุระเนี่ยพิเศษขึ้นมาหน่อยตรงที่ว่าเขานะคะปั๊บลองไปดู ingredient list เขามาแล้วนะ ฝั่งของซากุระเนี่ยจะมี ingredient ที่มากกว่านะคะ จะเพิ่มในส่วนของสารสกัดจากดอกไม้เข้ามานะที่ปั๊บเห็นนะคะ แปลกๆก็คือ สาม ชนิดนะคะ หลักๆก็คือดอกซากุระเนาะ ก็ดอกคาโมไมล์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสาหร่ายจากใต้ท้องทะเล อันนี้เป็นส่วนประกอบพิเศษในซากุระนะคะ ที่ไม่เหมือนกับสูตร original ที่สูตร original ไม่มีนะคะ ผสมจากดอกซากุระเนี่ยเขาก็มีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างขาวใสมากขึ้น ในส่วนของดอกคาโมไมล์ที่ใส่มานะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบต่างๆบนผิวทำให้ผิวเนี่ยอ่อนนุ่มไม่ระคายเคืองนะคะ และก็ที่น่าสนใจก็คือตัวสาหร่ายที่ป๊อปพูดถึงเมื่อกี้นะคะ ตัวสาหร่ายเนี่ยก็ช่วยในส่วนของการผลัดเซลล์ผิวนะคะที่พิเศษเข้ามาในตัวซากุระนะสำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ ว่าแบบเออฉันจะเลือกสูตรไหนมาใช้ดีอะไรเงี้ยก็ตามหลักๆที่ปั๊บแนะนำไปก็คือว่าถ้าใครผิวแห้งนะคะ ให้ใช้ original ถ้าใครแบบผิวมันผิวผสมนะคะ ก็มาทางซากุระเลยนะคะ หลักๆอย่างที่เห็นก็คือทั้งสองตัวมีเหมือนกันนะคะ แค่ว่าสูตรซากุระเนี่ยเขาปรับให้มันเนื้อมันบางเบาขึ้น แล้วก็ไปเน้นในเรื่องของความกระจ่างใสของผิวนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจพูดคุยกันได้นะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย